ฤๅ นิราศเมืองแกลง เกิดจากสุนทรภู่เดินทางไปทำ ราชการลับ ภาพ หุ่นขี้ผึ้งสุนทรภู่ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยจังหวัดนครปฐม นิราศเมืองแกลง ของสุนทรภู่เล่าเรื่องราวการเดินทางไปหาบิดาที่เมืองแกลง จังหวัดระยองของสุนทรภู่และเป็นไปได้ว่านี่อาจเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจ ราชการลับของราชสำนัก ภาพ อนุสาวรีย์สุนทรภู่ ณ ตำบลบ้านกร่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง นิราศเมืองแกลงเป็นนิราศคำกลอนความยาว สองร้อยสี่สิบแปด บทแต่งเมื่อราวพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบ ขณะสุนทรภู่อายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งกำลังลอบรักอยู่กับแม่จันเมื่อความทราบถึงกรมพระราชวังหลังจึงถูกลงโทษจำคุกทั้งสองคน เมื่อพ้นโทษสุนทรภู่ออกเดินทางไปเยี่ยมบิดาที่บวชอยู่ที่เมืองแกลง และอาจตั้งใจที่จะบวชด้วยเพราะอายุครบบวช ทั้งเพื่อล้างอัปมงคลที่ถูกจองจำ แต่บังเอิญป่วยจึงมิได้บวช แต่การเดินทางครั้งนี้อาจมีเบื้องลึกมากกว่านั้นข้อสังเกตคือสุนทรภู่แต่งนิราศเมืองแกลงขึ้นหลังเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร แล้วมิใช่แต่งขณะเดินทาง อนึ่งนิราศคือกลอนเพลงยาวเล่าเรื่องการเดินทางอย่างจดหมายเหตุ การเกิดนิราศมาจากระหว่างเดินทาง โดยมากเป็นทางเรือ ผู้เดินทางมีเวลาว่างมากได้แต่นั่งนั่งนอนนอนจนเบื่อหน่ายประกอบกับความคิดถึงบ้านคิดถึงคนรักจึงต้องคิดหาอะไรทำ ผู้สันทัดในทางวรรณศิลป์จึงแก้เบื่อด้วยการแต่งบทกลอน พรรณนาถึงสิ่งที่เห็นระหว่างทาง สาระสำคัญจึงวนอยู่กับการบอกเล่าบรรยายเส้นทาง สิ่งที่พบเจอและการคร่ำครวญถึงคนรัก ดังนั้นการที่สุนทรภู่แต่งนิราศเมืองแกลงหลังเสร็จสิ้นการเดินทาง จึงชวนให้คิดว่าระหว่างทางคงไม่สู้จะมีเวลาได้แต่งนิราศ จึงมาประพันธ์ขึ้นภายหลัง อีกประจักษ์พยานคือเส้นทางจากกรุงเทพมหานครไปเมืองแกลงในสมัยรัชกาลที่สองนั้นต้องบอกว่ายากลำบากนักถนนหนทางทุรกันดารสุนทรภู่ซึ่งเป็นชาวกรุงจึงรู้สึกเข็ดขยาดถึงกับแต่งกลอนรำพึงรำพันว่า จะกรวดน้ำคว่ำขันจนวันตายแม้เจ้านายท่านไม่ใช้แล้วไม่มา เป็นหลักฐานว่าสุนทรภู่ไม่ได้อยากไปเมืองแกลง แต่ไปเพราะเจ้านายสั่งแต่ใช้ไปทำอะไรไม่ทราบได้เพราะไม่ได้ขยายความตรงนี้ ทั้งชวนให้คิดต่อไปว่าหรือแท้จริงสุนทรภู่ไม่รู้จักและไม่เคยไปเมืองแกลงมาก่อนด้วยซ้ำ เป็นที่เข้าใจด้วยว่าบิดาของสุนทรภู่บวชการเมือง เป็นสมภารเจ้าวัดอยู่ที่บ้านกร่ำเมืองแกลงการที่สุนทรภู่ไปพบบิดาจึงอาจเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติราชการลับให้กรุงเทพมหานคร ภาพ อนุสาวรีย์สุนทรภู่และพระอภัยมณีที่บ้านกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ทั้งนี้นิราศเมืองแกลงได้แสดงให้เห็นถึงสภาพความเป็นอยู่ของสังคม วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีและวิถีการใช้ชีวิตของชุมชนตลอดเส้นทาง ยังไม่รวมการสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ และคติธรรมอย่างลึกซึ้งของสุนทรภู่ นับเป็นอีกหนึ่งวรรณคดีชิ้นสำคัญของไทย